อันนี้ผักชีล้อมเด้อจ้ะเด้อ นี่ ทักทายนั่นนะคะ มาชมผัก ป่าของสวีเดนกันค่ะ ให้เรียนรู้กันว่าผักป่าของสวีเดนมีหยังกินได้แน่ อันนี้ผักชีล้อมจ้ะ นี่ นี่ผักชีล้อม ไปกินกับลาบ กับป่นกับแจ่วก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ไปเฮ็ดสลัดก็ได้ค่ะ นี่ผักชีล้อมค่ะยาวไปอาดลาดพี่น้องเอ้ย นี่ ลายให้ขาดค่ะ บุญ แม่เกสันมาแล่นออกกำลังกายยามมื้อเช้าไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็เลย ย่างเข้าป่าเบิ่งค่ะ นี่ ผักชีล้อม เนี่ยจังเสียอ่อนๆเด้พี่น้องจ้ะ เนี่ย นี่เดี๋ยวเบิ่ง กินกับป่นกับแจ่วกับลาบก็ได้จ้ะ นี่ หอมค่ะ ไป ไปลุยเบิ่งผักอีกชนิดหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือให้มาเรียนรู้ว่าผักของสวีเดนผักป่ามันมีหยังกินได้แน่ อันนี้ผักชีล้อมค่ะแซ่บๆกันค่ะ มาเด้อมาเด้อ เรียนรู้ไปนำกันกับผักสวีเดนจ้ะ นี่ ผักอีกชนิดหนึ่งก็คือผักอุ่มนะจ๊ะ นี่ผักกุน ผักอุ่ม เพิ่นพาเอื้อนเพิ่นพาเก็บเพิ่นพากินเนาะ แม่เจสันแม่เจสันเคยลองแล้วจ้ะ ผักชนิดนี้ เอาไป เอาไปลวกกินน้ำพริกเอาไปผัดน้ำมันหอยนี่ นี่เขาเรียกว่าผักอุ่มพี่น้องจ้ะ เก็บไปกินแล้วแซ่บค่ะบางคนก็เอาไปดองด้วยจ้ะเด้อ นี่ ผักชนิดนี้ โอ้ยมันหลายตาวะเนาะมันนี่เนาะ เห็นหุงบ่พี่น้องเอ้ย นี่มีเจสันพยายาม นี่ผักชนิดนี้จ้ะ นี่ หลายโพดค่ะ ผักกุม ช่วงนี้ผักกำลังเกิด กำลังให้เก็บได้จ้ะเด้อ แม่เกสันเห็ดไทยให้เบิ่งว่าผักแบบใดที่สวีเดนเขากินได้เนาะจ้ะผักชนิดจ้ะผักเขาเรียกว่าผักกุมสามารถกินได้ค่ะนี่ ไปแล้ว เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เบิ่งพี่น้องจ้ะ ต้นไม้ดอกไม้งามงามพี่น้องเอ๋ยเห็นบ่ นี่ งามคักงามแน่ นี่ถ่ายให้เห็น ถึงฤดูนะถึงฤดูกำลังสิเข้าหน้าร้อนพี่น้องเอ๋ย ดอกไม้ผักมันก็สิออกให้เฮา ย่างไปไส งามข้างถนนเนาะพี่น้องจ้ะ นี่กับแม่น้ำ ชมบรรยากาศกันเด้อจ้ะเด้อ ไป ไป ชมความสวยงามของประเทศสวีเดนกัน บรรยากาศสดชื่นค่ะบ่หนาวปานใดค่ะ ออกเย็นๆเด้อซื่อ ไปลุยกันเบิ่งผักอีกจ้า รถไฟสวีเดนเด้อจ้ะอยู่หน้าบ้านแม่เจสัน เวลาไปเฮ็ดงานนี่ก็ขึ้นรถไฟแป๊บเดียวค่ะ นี่ชมบรรยากาศของสวีเดนเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วไป นี่ มาเบิ่งดอกไม้พี่น้องจ้า ก็เห็นว่าดอกไม้บ้านดอกไม้สวีเดนคือจังบ้านเฮาบ่ นี่ งามๆค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อคลิปทำ ชมบรรยากาศชมดอกไม้ชม ผักต่างๆของสวีเดนเด้อจ้ะเด้อช่วงกำลังสิเข้าหน้าร้อน สวยงามมาให้ดูให้เห็นค่ะ นี่ โอ้ย ไป ลุยเบิ่งผักกันอีกจ้ะ นี่ หน้าตาผักกุม อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์อยู่หน้าตึกพี่น้องเอ้ย มีทุกหมอกทุกบ่อน เรื่องผัก ให้เฮาเก็บได้ตามสบาย นี่ เออ ไป นี่แม่เจสันมาเสนอ ผัก ฟันสิงโตนี่เด้อพี่น้องนี่ สามารถกินได้ค่ะผักชนิดนี้ อันนี้ต้นกำลังอ่อนอยู่เลยนี่ผักฟันสิงโต อ่า เอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับลาบก็ได้คือกันแต่จะแต่ว่าสิออกเป็นขมๆจากน้อย เนี่ยสไตล์นี่ค่ะ อืมเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็กินเบิดแต่ผักพี่น้องจ้า ไป มาให้เรียนรู้นำกันจ้าผัก ถ้าเป็นดอกก็สิเป็นดอกสีเหลืองเนาะเพิ่นจะเอามาเป็นนั่น เอ่อต้มเป็นชาไหม หลายโพดค่ะ อันนี้จะบ่รู้ผักหยังดอกนี่ นี่ อันนี้ก็มาชมดอกไม้อีกชนิดหนึ่งพี่น้อง แม่เกสันบ่ฮู้ว่ามันดอกอีหยังแต่ว่างาม งามคักพี่น้องจ๋า ดอกไม้ชนิดนี้ นี่ อีกอันหนึ่ง ชึบ งามสวยงามมากค่ะ ย่างไปใส่ก็มีแต่ดอกไม้ค่ะ ย่างไปข้างทางก็ดอกไม้ป่าเยอะแยะมีแต่สวยงามมากเลยค่ะ ไป คลิปสวยๆมาให้ดูนะคะ สวยๆดอกไม้ ไป มาเบิ่งอีกผักชนิดหนึ่งก็คือผักเสียนเด้อพี่น้องนี่ นี่ ต้นผักเสียน ว่าต้นผักเสียนเป็นต้นเป็นไดเป็นแบบนี้ค่ะเอามาคั่นส้มผัก ผักเสียนสวีเดนค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ แต่มันยังบ่ซ้ำเกิดหลายค่ะมันเพิ่งสินั่น เพิ่งสิเข้านาฮ้อน ฝนยังบ่ซ้ำเลงบันไดจ้ะ อ่ะ ไปแล้วค่ะจบคลิปสั้นๆเล่นๆม่วนๆชมบรรยากาศชมผัก แต่ละชนิดเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ